สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ดีที่สุดของเราก็คือข้อมูลที่ถูกตรงและ ตามความเป็นจริงครับ พี่น้องประชาชนสนใจอยู่สี่เรื่องตอนนี้ แต่ยังไม่มีเรื่องใด ที่คณะรัฐมนตรีได้นำเข้าไป เสนอในที่ประชุมเพื่อพิจารณา และอนุมัตินะครับยังไม่มีนะครับสี่เรื่องนี้ แต่ประชาชนอยากได้นะครับมาดูครับเรื่องที่หนึ่งและสองรวมกันครับ คือเรื่องการเพิ่มการเยียวยาเป็นเดือนที่สี่ หรือเดือนที่ห้าเดือนที่หกอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ประชาชนอยากได้แต่มันยังไม่มีนะครับยังไม่มีการนำเข้าที่ประชุมครม.เมื่อยังไม่มีในการนำเข้าที่ประชุมครม.เมื่อยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม ตกลงเรื่องนี้จะมีไหมยังครับเรื่องไหนที่ยังไม่ ได้รับ มติ อนุมัติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเรื่องนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเพิ่มเป็นเดือนที่สี่จึงยังไม่มีอย่างแน่นอนณยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกสามเพราะยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกสามมีการประชุมคณะรัฐมนตรี เรื่องนี้ไม่ถูกนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็คือไม่มีนะครับ เรื่องที่สองครับเปิดลงทะเบียนรอบสองอันนี้มีการโพสต์และการแชร์ในโลกโซเชียล ค่อนข้างมาก คนก็เคลิ้มไปอ่านดูหรือไปดู คลิปอะไรก็แล้วแต่หรือไปอ่านไปดูโพสต์ไปคอมเมนต์กันนะตกลงเรื่องเปิดลงทะเบียนรอบสองไม่มีแน่นอนครับรัฐบาลบอกเลิกไปนานแล้วลงทะเบียนรอบสองโดยเฉพาะโฆษกกระทรวงการคลังบอกตั้งแต่นานแล้วบอกการเปิดลงทะเบียนรอบสองไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่มี การนำเข้าที่ประชุมนะถ้ามีการนำเข้าที่ประชุมครม.จึงจะมีถ้ายังเงียบอยู่ไม่มีเพราะนั้นเรื่องที่หนึ่งและสองรวมกัน คณะรัฐมนตรีไม่ได้พูดถึงในวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม จึงไม่มีอย่างแน่นอนครับ ทีนี้มาดูเรื่องการเยียวยานักเรียน นะป หนึ่ง ถึงม หก พี่น้องประชาชนก็สนใจและอยากได้ แต่ถามว่ามาตรการนี้รัฐบาลทำไหมและมันมีไหม ตอบครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมยังไม่มีมาตรการนี้เกิดขึ้น รัฐบาลไม่มีการนำเรื่องนี้ เข้าที่ประชุมครม.และพิจารณาและอนุมัติไม่มีครับเมื่อไม่มีมาตรการนี้ก็ ไม่มี แต่ที่ มันมีก็คือมีการชงโดยสสท่านหนึ่งชงทาง เฟซบุ๊ก ส่งเสียงส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่ได้ว่าตามก็จึงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจว่าจะมีการแจกเงินนักเรียนนะ ให้เข้าใจให้ถูกต้องณยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกสามรัฐบาลยังไม่ได้ว่าจะทำอย่างนี้และยังไม่มีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ณยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกสามครับสามเรื่องแล้วนะครับที่ยังไม่มีในที่ประชุมครม.เมื่อเรื่องไหนไม่มีในที่ประชุมครม.ก็แสดงว่าเรื่องนั้นรัฐบาลไม่ได้ทำนะครับ อันที่สี่มาตรการช่วยชาวนา มาตรการช่วยชาวนานี่รัฐบาลจะทำแน่นอนแต่ยังไม่มีการนำเข้าที่ประชุมครม.เมื่อยังไม่มีการนำเข้าที่ประชุมครม.มาตรการก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่เรื่องมาตรการช่วยชาวนานี้ได้มีการ เห็นชอบผ่านการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติมาแล้ว เอาจะเล่าให้ฟังมีหนึ่ง ช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน รายละไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาท รายละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับเป็นการช่วยลดต้นทุนปลูกข้าว อันนี้จะมีแน่นอนแต่ เพิ่งสำเร็จไปหนึ่งขั้นตอนก็คือขั้นตอนผ่านความเห็นชอบในการประชุมพิจารณา โดยคณะกรรมการ บริหารข้าวแห่งชาติ คณะกรรมการบริหารข้าวแห่งชาติมีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธาน นะพร้อมด้วยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วย หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับข้าว เป็นคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติประชุมกันแล้วเห็นชอบแล้วว่าจะช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน รายละไม่เกินยี่สิบไร่รวม สองหมื่น แต่ เพิ่งถึงขั้นตอนผ่านการประชุมและผ่านการเห็นชอบจากระดับ นบข.เขาเรียกนบข.แต่มาตรการ นี้จะเกิดขึ้นได้ต้องอะไรก่อน ต้องขั้นตอนที่สองก่อนครับ ขั้นตอนที่สองก็คือมีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบและอนุมัติงบประมาณ ก่อนจึงจะมีการ ช่วยเหลือจริงนะครับตอนนี้เพิ่งผ่านไปขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนที่สองก็ยังรอนำเข้าที่ประชุมก็มาจับตาลุ้นกันต่อไปว่าจะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.ในครั้งต่อไปไหมนะครับ ครั้งต่อไปก็อังคารหน้านะครับ ส่วนเรื่องมาตรการช่วยชาวนาที่ผ่านการเห็นชอบโดยคณะกรรมการนมข.แล้วอีกเรื่องก็มี โครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกห้าชนิดปีหกสาม หกสี่มีเหมือนเดิม ผ่านการเห็นชอบคณะกรรมการนบข.ไปเรียบร้อยแล้วเหลือขั้นตอนนำเสนอที่ประชุมครม.ครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่สี่จึงน่าสนใจมากเพราะ ได้มีการผ่านการประชุมระดับนบข.และเห็นชอบระดับนบข.มาแล้วเหลือขั้นตอนนำเข้าที่ประชุมครม.ถ้านำเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่หลังจากนั้นก็จะเกิดมาตรการทันทีเพราะฉะนั้นมาตรการช่วยชาวนาจึงจะมีแต่รอการนำเข้าที่ประชุมครม.นะครับรอครับ มีข่าวเมื่อไหร่จะนำเสนอทันทีส่วนมาตรการที่หนึ่งคือเพิ่มการเยียวยาเดือนที่สี่ดูเหมือนจะไม่มีแน่นอน ท่าทางจะไม่มีด้วยนะครับ การเปิดลงทะเบียนรอบสองไม่มีแน่นอนครับทำยังไงก็ไม่มีนะครับ แล้วก็การเยียวยานักเรียน หนึ่งพัน บาทไม่มีแน่นอนรัฐบาลไม่เคยพูดถึง แต่มาตรการที่สี่ช่วยชาวนานี้จะมีรอลุ้นว่าจะนำเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับทั้งหมดก็คือสิ่งที่ประชาชน ประชาชนสนใจและอยากให้มีแต่ตอนนี้ยังไม่มีในการประชุมครม.ณ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ครับ สวัสดีครับ